สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
นั้นสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไร
ครับผมชื่อเต้ครับ
แล้วเรียนที่ไหนแต่ก่อนเรียนที่ไหน
ก็สารินันท์ศึกษา
สารีนักศึกษาสารีนักศึกษานะครับโอเคอยากถามประสบการณ์กับเครื่องรางพุทธคุณไหม
ก็มีนิดหน่อยนะครับ
นั้นขอ สัก หนึ่งเรื่องให้ด้วยหนึ่งเรื่องหน่อยได้ไหม ตอนนั้นพี่เป้ ห้อยอะไรอยู่
อ๋อ ก็ค่อยหลวงพ่อคูณมาตลอด
ประสบการณ์นะขอประสบการณ์หลวงพ่อคูณหน่อย
ก็ ก็ขับรถ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็
ขอให้หลวงพ่อคูณ
รู้สึกว่ามั่นใจ
มั่นใจใช่ไหม มั่นใจ แล้วก็เกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุอะไรมีไหม
ก็มีนะครับแคล้วคลาดอยู่
แคล้วคลาดในน้องเล่าสักหนึ่งแคล้วคลาดให้ผมฟัง
ก็ เกิดชน ชน ชนตรงแครายเนี่ย
อะไรบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็ มันแบบว่าเรามาเร็ว
ครับ
แต่รู้สึกว่าเราชนไปแล้วอะ
ครับ
เราไม่เป็นอะไร
ชนแล้วไม่เป็นไร
ใช่ชนแรงแต่ตัวร่างกายเราไม่เป็นอะไร
แล้วรถเป็นไง
รถก็เละอยู่
เอารถเละเลยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ตามร่างกายไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไม่เป็น
อันนั้นพี่เป้ชนรถเล็กหรือรถใหญ่ครับ
รถมอไซค์เนี่ย
อ๋อครับผม อันนี้ไม่ใช่อ๋อละอ๋ออันนั้นไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้นั่นประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วประสบการณ์อื่นไม่ค่อยมีใช่ไหม
ก็ไม่มีเท่าไหร่
อ๋อไม่มีเท่าไหร่นะแล้วขอถามพี่เป้เขาพี่เป้เคยเป็นส่วนหนึ่งของการขี่วินกับวินนักบุญรู้สึกยังไง
ใช่ ก็ ดีนะครับ โอเค ก็ วิ่งได้เงินอยู่
ครับ
ตรงนั้น
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วปกติวินอื่นมีไหมคือเกี่ยวกับเรื่องส่งฟรีมีไหมวินอื่น
ก็ไม่เห็นนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็น
อ๋อไม่ค่อยเห็นมีใช่ไหม อ๋อก็คือตรงนี้ถือว่าโอเคไหมดีไหม
โอเคโอเค
แต่วินนี้โอเคนะ
ดีครับเป็น
แบบอย่าง
สิทธิ ใช่
อ่า
สิทธิประโยชน์ที่ดี
ครับผม
ก็โอเค
อันนี้ก็ขอบคุณที่
ก็สร้างบุญ
สร้างบุญในตัวนะคือเราทำบุญสม่ำเสมอทุกวันนะ
ใช่ ใช่
อันนี้พี่เป้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวินนี้นะครับที่เคยร่วมกับวินนักบุญนะฮะยังไงไว้ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เป้มากที่มาเล่าประสบการณ์ในช่องวินนักบุญ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ที่ตั้งแต่ปีใหม่ปีนี้เลย ทำอะไรก็ขอขึ้นชื่อคำว่าดีตลอด ปีตลอดแล้วตลอดไปขอบคุณพี่เป้มากครับครับขอบคุณ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป